กดอะไรค้างค้างหน้าอาจจะสวยกดอะไร
สวัสดีค่ะ ชาว Socialcam
สวัสดีค่ะชาวชาวโซเชียล
วันนี้วันที่
ชาว ชาว
ยี่สิบ
มิด
มิถุนา
วันเกิด
วัน วันเกิดของ
วันนี้เป็นวันเกิดของพี่ฤทธิ์เดอะสตาร์
ใช่
ก็ขอ happy birthday พี่ฤทธิ์ด้วยนะคะ
วันนี้เป็นพูดน้องวันนี้น้องเบลเขาจะร้องเพลงให้พี่ฤทธิ์ฟังด้วย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดพี่ฤทธิ์นะคะ เรียนจบไวๆล่ะ แล้วเดี๋ยวหนูจะไปหา รักพี่ฤทธิ์ค่ะ
เขาบอกว่ารักนี้จะจดจำตลอดไป
รักหนึ่งครั้งจดจำตลอดไปเอาที่ปิดซิงเกิลของพี่ฤทธิ์ก่อนพี่ฤทธิ์จะไปเรียนแพทย์ รักพี่ฤทธิ์ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรียกเขาเรียกว่าประมาณว่าพวกข้างดาราหรือเปล่าคะ
เฮ้ยเขามองมึงกันเต็มเลยนะ
นั่นก็เลยว่า อ่า ก็